สวัสดีครับ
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 มือไม่ว่าง
มือไม่ว่าง มาถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้ว สวัสดี หมายธรรมชาติ สวัสดีบ้านสร้างบางแตนบ้านสร้าง ปราจีนบุรีนะครับ วันนี้น้าใจเข้าหมายเดิมครับ ซ้ำรอยเดิม เพิ่มเติมคือ ลุ้นปลาใหญ่ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ ลุงอำนาจเล่นของครับวันนี้ดู นะ บนบานเจ้าที่เจ้าทางครับ ขอตัวใหญ่ๆ ขอตัวที่เป็น ประวัติศาสตร์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หมายนี้เช่นเดิมเช่นเคยครับ เดี๋ยวน้าใจปักหมุดให้ครับสำหรับ FC ใหม่ๆ นาๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักนะครับ บ่อนี้เป็นแก้มลิง เป็นบ่อประปานะครับ อย่างที่เห็นครับมองไปนู่นก็คือแท่งประปาของเขาของหมู่บ้านบางแตนนะครับ มาแล้วก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ อย่าทำให้เขาว่าเราได้พวกนักตกปลามักง่าย ขยะนำมานำกลับนะครับ วันนี้เรามีเหยื่อ2สูตรครับ ของลุงเนี่ย มาผสมหน้าบ่อเลย แต่ของผมก็ หมักเรียบร้อย2คืนครับ ก็จะมีเหมือนแบบนี้แหละ เหมือนกับของลุงนี่แหละ มีลำ ที่ผมใช้ประจำนะครับ จะมีลำ แบบนี้แหละ มีลำขนมปัง ที่เพิ่มเติมก็คือ จะเป็น ผมจะใช้ นมเปรี้ยวผสมด้วย มีกะทิ มีนมเปรี้ยวนะครับ มีกากมะพร้าว โอเค ผลงานวันนี้2สูตร เหยื่อหมักกับเหยื่อหน้าบ่อ จะเป็นยังไงครับ ตามชมได้เลยครับผม ทฤษฎีไหนของมึง ผมลงเบ็ดเสร็จ 7:59 นาทีครับ นับจากนี้เป็นต้นไป ความหมานจงมีแก่เราครับ เดี๋ยวเรารอช็อตเด็ดช็อตดีๆมีแน่นอนครับวันนี้ ขอคนละ1ไลค์ครับ อยากถูกหวยลอยลอตเตอรี่กดไลค์ก่อนใครเลย มาแน่นอน
หาอยู่เดินหาโทรศัพท์ตั้งนานที่ไหนได้อยู่กับพี่นี่
ฝันได้เลขเด็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยนับแล้วเว้ยหนึ่ง เอาไอ้นี่ก็นับใหญ่เลย เอาละกำมัง กำมัง
ยังไม่เจอตัวแต่ก็สู้แรง กะแหเชื่อเหอะ
กระแห
ไม่มันดึงแรงจ้าจบเลย เนี่ยตัดออก
สวัสดีครับเมีย เอาเลยนะ โอ้โห
จะนั่งประจำ
ลืมปิดเบรก เบาจังไว้หนู ยึกทีเดียวแล้วก็เบาเลย
ดีนะ
โอ้ยกำมังน้อย กำมัง
น้อยไม่น้อย
อ่ะ
กินไม่หมดเลยนะ
หนึ่งแล้วครับ
เอาแล้วบอกโอเคโอเคแล้วนะยังพูดอยู่เลย
เอาแค่นี้ก่อนครับเมีย
ผมไม่ได้ขี้แกนเกนั้นตอบมาเลยนะเฮ้ยลุง ไม่เอาก่อนแล้วก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดึงแรงเหลือเกิน
นานแล้วนี่
ปั่นเหยื่อไม่ทันแล้วของลุงอ่ะ
เฮ้ยติดอะไรวะ ติดคันไหนอะ
หนักปลาเพิ่งมาสู้
สู้เว้ย
ปลาเพิ่งมาสู้
สู้เว้ย ผ่านเพลงบอกไม่ผ่านนี่หว่า กำมัง
โอ้โอ้ โอ้ กับมัง
กำมังครับ สอง
มังน้อยเกินมัง เอา
ไอตัวเล็กเอาอีกแล้ว
คันเล็กดีด
เอาไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ยสามคันเลยลุกเข้าเรียงติดเลย โอ้ฮอตจริงเว้ยเอาไม่ทันเลยลุงอ่ะ
ไม่ช้าจังอะ สายแล้วสายแล้ว
เฮ้ย
สายแล้ว สายแล้ว
เข้าดีจริงฝั่งขวาเนี่ย เหยียบคันหัก
กำมัง
โอ้ยสามแต้มติดเลย มาตีเสมอปุ๊บแซงปั๊บปั๊บไปขาดเลย ขาดเลย กิ่งไม้ใช่ไหมที่พูดเนี่ย โอ้โห โคตรสร้อย
ก็ดูเบ็ดเบอร์9อะเนี่ย ปลาสร้อยโอ้โห ตัว นี่ก็ปลากระบอกเลย ลูกปลายี่สกเปล่าวะ
นี่แหละเด็กรุ่นนี้แหละที่ได้วันนั้น คุ้ม หลากหลายหลากหลาย ตกหลากวิธีหลายวิธีก็ได้ปลาไหล ชนิดนี้กินแบบนี้ชนิดนี้กินตรงนี้
ต้องกินอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่หลงนะสิ
ไม่หลง กินฝากเฮ้ยลุงเอาแล้ว คันที่ยังไม่เอากับเขาอะไร
อย่าให้เสียหน้าเนอะ หลงตีก็ได้สีอ่ะ
คอของลุงมันดัดง่ายของผมอยู่ คออ่อนของลุง ของผมคอแข็งแข็ง
ประมาณนี้นะ กำลัง
โอ้ ใหญ่กว่าเดิมอีก40 นาที
กำลังครับ ตัวที่สี่
หักแล้ว
ทำไมแรงจังอ่ะ
ฮะ
ทำไมแรงจังอ่ะลง
เฮ้ย
นู่นไปนู่นเลยนะ
วันไหน วันไหน เอ้าตู้ไม่ได้มานี่หว่า
นั่นไง
ไหนวะ
เฮ้ยปลากาย
ปลากาย อุ้ยคิ้ว
ปลากายปลากาย ไปลงไปไป
มา
ยอมเล็กยอมเล็ก
มาแล้ว ไม่เป็นไรเอาตัวก่อน เดี๋ยว เอา
คิว คิวครับ
ปลาอะไรพี่
ฮะ
สวาย
ปลากาย
อ๋อปลากายปลากาย
นี่ครับคิว เฮ้ยระวังเบ็ดระวัง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
โอ้ ปลาน้อย
ไหนหน่อย
ก็มันจะ
ปลาน้อยปลาน้อย ลงดีครับ ลงน้ำ
ไม่ทันตอนกระโดด
โอ้ยเละเทะเลย
อย่าใส่ผิดกระชังนะครับ
ฮะ
อย่าใส่ผิดกระชัง ใส่กระชังใหญ่ ผิดกระชังไม่ง่ายเข้าเลย
โอ้ย
ไหนอ่ะสายอ่ะเละเทะเลย
หมดเลยตะกร้อๆ
เจ้าที่ใจดีจริง
อย่างนี้ต้องฉลองเป็ดเลยเนี่ย
ให้อีกเป๊กให้อีกเป๊ก เฮ้ยทางเลยเดี๋ยวปลาเลย เอา
วิ่งว่ะ
พอพูดปุ๊บ
หล่นไปตรงนั้น ถึงก็วิ่งเลย
ระวังสายเบ็ดด้วยนะลุงพันขาเต็มเลยนะ
ไหนวะ ผ่านทางนี้เปล่า ขวานี่ว่ะ มันยังไงเนี่ยขึ้นหรือลง
มันแปลกๆไม่เข้าเลยมันวิ่งไปอย่างเดียวเลย
ขึ้นหรือลง เอ้า เอ๊ะมันยังไงเนี่ย กระมัง เฮ้ยปลาทำไมลอยอย่างนั้นลอยยับ นั่นน่ะนั่นน่ะ ลอยอยู่นะ
อ๋อหลุดเบ็ดป่ะ เอาหลุดเบ็ดมาว่าไม่ตาย
โอ้แล้วเข้า
ดูความโชคดีของผมหรือเป็นความโชคร้ายของเขา เบ็ดตัวเล็กแค่นี้แหละ เบ็ดตัวแค่นี้เองเนี่ยเบ็ดง้างเลย ไอ้ที่ง้างนี่คือ มันโดนปลานะ แล้วเบ็ดตัวใหญ่ตัวก็ไม่ติดด้วยนะ <laughs> นี่เบ็ดใหญ่ นี่เบ็ด2ตัวดูผมใช้เบ็ด2รุ่น2ไซส์ โอ้โห ถือว่าเป็นความโชคดีของเราครับ วันนี้เรา สำเร็จครับหมานมากเลยวันนี้ถือว่าหมานมากเลย
โอ้ยขวดเล็กไว้ว่ะคราวหน้ามาต้องขวดใหญ่ละ ให้อยู่คนละที่แล้วยังจะไปผันกันอีกไง นั่นน่ะว่าแล้วตัวแค่นี้ โอ้ย
ข้าง
ข้างอีก น่าเฮ้ยไอ้หนูไปแล้ว
เฮ้ย
คู่ต่อสู้ไม่ให้โอกาสเลยด้วยว่ะเฮ้ยไกลว่ะเฮ้ย ไปไกลว่ะเฮ้ย
ตกแขน
ไปป่ะ
น้ำมาเลย
เออ
กินแล้วพุ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีอย่างเดียวแหละกินแล้วพุ่ง
ไส้ งามไส้
ใช่เลยกินแล้วพุ่งอย่างเงี้ย อ่ะ
โอ้โหเล่นสองตัวเลย
แต้ม3ครับ คันพุ่งเลยสวย action ดีมีชัย เบ็ดก็ทิ้งเลย
กำลังจะกิน
ขณะนี้เป็นเวลา 9:50 น.แล้วครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมง นี่เราได้ ของใหญ่ครับ แต่ของใหญ่ใจเสาะเหลือเกินครับผม เอาลงไปแช่น้ำแป๊บเดียว ช็อกตายเลย
หวังดี
ไอ้ลุง
ใจเสาะ
ลุงอำนาจก็เลยจัดการเอาทำแล้วเอา ควักไส้ควักพุงเขาทิ้งเอาขี้ออกครับ เพราะเราไม่มีถังน้ำแข็ง ไม่ได้เอาน้ำแข็งมาด้วย <coughs> ถังไม่ได้เอาขึ้นรถมาโอ้ย ไม่มีความพร้อมเลยแล้วถังใส่ปลาก็ลืมเอามาด้วยนะ ที่ใส่กันประจำ โอเคตามสภาพครับ หวังว่าเขาจะสด ทำให้เขาสดที่สุดอะ ตามชมต่อครับผมน่าจะมีช็อตเด็ดๆอีกแน่นอนครับวันนี้อากาศดีๆ ปลาน่าจะเข้าดีครับวันนี้2 ชั่วโมงก็ได้มาเป็น10 กว่าแต้มแล้วครับ ยาวๆครับวันนี้เหยื่อหมดประมาณ นู่นเนี่ย ยาวๆครับ ครับหนักครับ หนักครับวิ่งครับ
ตกเปล่าวะ
ลูกแรงครับลูกแรงครับ
โอ้ยอยู่ตกแล้ว
มีสกแบทจริงด้วย
เดี๋ยวเวลาตีครับ
เดี๋ยวก็ได้แม่เขา
บอกพ่อบอกแม่งมาดิ
ไปแล้วครับยี่สกครับผม
น่าภูมิใจเลยว่ะ
จงภูมิใจเถิด
เอา
วิ่งวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง โอ้ไม่เจ็บ
ไม่เป็นไร แค่นี้ก็นิ่มๆ
ฟู่เลยมันจะฟู่เลย
พ่อคอยเบรกไอ้นี่
งั้นต้องเปิดให้เหนืด
หนืดไว้ไงเนี่ยมันหนืดไว้
อย่าไปหวานผมชอบหวาน
เอาโอ้ย ยี่สกแหวนอีกแล้วมั้ง ไอ้อย่างเงี้ย
ก็หลุมมันอยู่นะที่สวิงตีเข้าไปอ่ะ
ไม่ใช่เว้ยกระมังเว้ย กระมัง นี่โอ้ กระมัง
รู้แล้วเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
นี่
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วว่ากระมังไง รู้สึกจะเปียกหัวแล้วล่ะ
ครับดูผลงานรวมครับผม งานรวมกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้นู่นตัวนึงมา
ไป สวยๆ
ตัวนั้นมาด้วย
เราออกไงเนี่ย
ตัดเลย ครับ
ครับ
สุดยอดแล้ววันนี้
โอเค
อ้าว หมดขึ้น ดูดิ ยอด ครับจับผมจะไปเก็บหน้าจอสวยๆ แจ๋ว หนักครับ
เด็ด แม่ได้ปลาดาบไปแล้วหนึ่งตัว
ยอดครับผม หมายฟรี หมายดีๆที่บ้านสร้างครับ
มาก็รักษาความสะอาดด้วยครับ
แจ๋วเลย ฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่เป็นแก้มลิงเป็นบ่อประปาของ หมู่บ้านเขา เน้นเรื่องขยะนะครับ เก็บมาเก็บกลับ ช่วยๆกันครับหมายดีๆแบบนี้จะได้อยู่กับคู่กับ พวกเราไปเป็นนานๆนะครับ สำหรับวันนี้น้าใจและลุงกำนาจก็ต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอาว่าไง